เรามาอ่านแนวโน้มกันนะครับเ50เริ่มต้นกันที่ Advanced ลง LT ขึ้น B Bell ขึ้น B D Mass ขึ้น Bem ขึ้น B Kim s i g h w a y B H ขึ้น BJC s i g h w a y BTS ลง ีพลงคอมเซเว่นลง c ีพขึ้น c ี f ลง c p เพนขึ้น c ีอขึ้นเ e ลต้ขึ้น d ีแท็กไซเว่ยีเขึ้น g l o b a l y ไซเว่ยดพีเอสซีลงกราฟขึ้น โฮมโปรขึ้นอินทัชขึ้น IRPC ลง IL ลง KBank ลง k c e ลง KTB ขึ้น KTC ไซเวย Head ขึ้น Mint ไซเว์ MTC ลง OR ลง OSP ลง PTT ลง PTT EP ขึ้น PTT GC ลงลากลงสวัสดลง SCC ลง SCGP ขึ้น SCA ลง STGT ลง Cisco ขึ้น Top ไซเบร์ทูขึ้น TTB ขึ้น TU ลงหมดแล้วครับ